โอเค สวัสดีครับท่านผู้ชม พบกับผม Dr.Por Channel กันอีกแล้วนะครับ มาวันนี้ผมก็จะมารีวิวสั้นๆเกี่ยวกับอ่าไอเทมที่ชื่อว่า Aghanim Scepter ของฮีโร่ที่ชื่อว่า Bristerback นั่นเอง ซึ่งทีเนี้ยผมเองก็เกิดข้อสงสัยว่า อ่ะ เรามาอธิบาย Aghanim ก่อน Aghanim นะครับ เมื่อเรากดท่าหนึ่ง จะทำให้ฮีโร่ฝั่งตรงข้ามนะครับ ติดท่าเหนียวเป็นหมู่ฮะ อ่า นี่คือตัวอย่าง แต่ทีเนี้ยผมก็เกิดสงสัยว่า ถ้าเกิดว่าเราใช้คู่กับ aether lens ครับ ซึ่งปกติเนี่ยท่าแรกอ่ะ มันจะถือว่าเป็น Single Target เมื่อยังไม่ได้ใส่คทาฟ้านะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูระยะตอนแรกกันก่อน นี่คือแบบระยะตอนแรกนะครับของท่าหนึ่ง แต่เมื่อเราใส่ aether lens ปุ๊บ ระยะมันจะไกลขึ้นครับ แบบนี้ ที่ผมก็จะทำการทดลองให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่าถ้าเกิดใส่ aether lens คู่กับ Aghanim Scepter จะเกิดอะไรขึ้นครับ โอเค ผมเริ่มระยะปกติก่อนแล้วกัน ประมาณตรงนี้ อ่า ตรงนี้ติดนะครับ แต่เมื่อผมเดินไกลออกมาครับ แต่ผมว่าไม่ติดนะครับ แสดงว่าตัว aether lens นี้ครับ ไม่สามารถใช้พร้อมกับคทาฟ้าได้ครับ ไอเทมนี้ไม่มีประโยชน์ ตีทิ้งแม่งเลย เออ จัดไปนั่นแหละ อ่า โอเค ซึ่งคทาฟ้าเนี่ยก็ถือว่าเป็นไอเทมที่ดีมากๆเลยนะครับสำหรับของตัว Bristerback เนื่องจากว่าจะทำให้ skill ที่ชื่อว่าไอ้ Nasal Go ครับ เป็น skill ที่พ่นหมู่ทำให้สามารถ wall ได้ดีขึ้นเยอะมากๆเลยครับ โอเค เราไปดูตัวอย่างกันเลย let's go baby motherfucker โอเคสำหรับในต้นเกมนะครับ ผมก็ออกเป็นแค่แหวนแล้วก็มี stick อันหนึง แล้วก็รองเท้าธรรมดา ซึ่งต่อไปผมก็จะออกเป็นเท้าไม้ต่ออ่าโอเค แล้วก็ในตานี้เมื่อเข้าสู่การเกมเนี่ยผมก็ออก Vanguard ต่อเลย เป็นชิ้นถัดไป เอาไว้ยืนแทงให้กับเพื่อนร่วมทีมนะโอเค ก็หลังจากที่ผมได้ Vanguard แล้วนะครับ ชิ้นถัดไปผมก็เลือกที่จะเป็น Radiant เพราะว่าหนึ่งคือผมต้องการเร่งฟาร์มในการทำ Aghanim Scepter ฮะและอีกส่วนหนึ่งก็คือว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยมันมีตัว blink สองตัว ก็คือ แอล ซี กับ Slardar ผมก็เลยจำเป็นต้องใช้ Radiant เนี่ยกันให้กับเพื่อนร่วมทีมครับ เพื่อให้ไม่ให้ Slardar กับ แอล ซี เนี่ย blink เข้ามาเก็บเพื่อนในจังหวะถัดๆไปได้ครับ โอเค และหลังจากที่ผมได้ Radiant เพียง สี่ นาทีนะครับ ผมก็สามารถเก็บตังค์ออก Aghanim Scepter ได้ครับ เพราะว่า Radiant เนี่ยจะทำให้การฟาร์มไวมากขึ้นครับ โอเค อ่าและนี่ก็เป็นฉากตอนที่ผมขึ้นบ้านฝั่งตรงข้ามนะครับ เชิญรับชมได้เลยครับ
Hello, Aladdin. Nice to have you on the show. Can we call you Al or maybe just Din? Or how about Ladi? Sounds like here, boy. Come on, Ladi.
เฮ้ยกู กูมีนี่
So, Rugman, haven't seen you in a few millennia.
กูมีไอที่ให้กูได้ใช้เถอะ
Give me some castle.
เดี๋ยวมันจะไม่มีโอกาสได้วอลแล้ว
Yo, yo. You're a lot smaller than my last master.
ยังกูยังยืน เลย
Either that or I'm getting bigger. Look at me from the side. Do I look different to you? Wait, wait a minute.
กูยังยังมึงมึงอย่าตายกันกูขอมึงต้องคงกระพัน มึงต้องไม่ตายมึงต้องยังหายใจชีวิตมันต้องเดินตามหาความฝัน ตีบาแหลกแม่งเลยล้มคุกเกินเท่าไหร่ ก็สำหรับชิ้นถัดไปนะครับของผมก็ได้ออกเป็น Heaven Halberd ครับเนื่องจากว่า Heaven Halberd นะครับจะสามารถทำให้ฝั่งตรงข้ามไม่สามารถโจมตีได้ สามจุดห้า วิครับซึ่งผมก็ได้ใช้คุณสมบัติเนี่ย เอามาต่อกรกับพวก Outworld แอล ซี ไม่ก็ Sarada ครับ จนทำให้ผมสามารถเอาชนะตานี้ไปได้ครับ โอเคตอนนี้ท่านผู้ชมก็คงเห็นแล้วนะครับว่าไอเทม Aghanim Scepter กับตัวที่ชื่อว่า Bristerback อ่ะมันดีขนาดไหน โดยถ้าอยากให้เพิ่มประสิทธิภาพสูงสุดนะครับเราควรที่จะเพิ่ม Oracene Call เข้าไปด้วยครับ เนื่องจากว่าจะช่วยลด cooldown ของ skill เช่นจากท่าหนึ่งนะครับอ่ะดูตอนแรกก่อน หนึ่งจุดห้า วิครับกับท่าสอง สาม วิเมื่อเราใส่เข้าไปปุ๊บจะเหลือ หนึ่งจุดหนึ่งสองห้า วิกับ สองจุดสองห้า ครับ ซึ่งทำให้เราสามารถสร้าง damage แล้วก็ spam skill ได้ไวขึ้นเยอะเลยฮะ โอเค ทางผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ สำหรับใครที่ชอบถูกใจอยากกดไลค์ Subscribe ได้ที่นี่เลยนะครับสวัสดีครับ